สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยววันนี้ปอจะชวนมากินผัดกะเพราปลาหมึกกันนะคะ เมนูเร่งด่วนค่ะ วันนี้ ยุ่งตั้งแต่เช้าเลย เคลียร์งานเสร็จหาข้าวให้น้องหมาเสร็จทีนี้ก็จะเป็นอาหารของเราแล้วค่ะ เราต้องให้น้องหมากินก่อน เราค่อยกินทีหลังก็ได้ <laughs> ไม่งั้นเขาจะร้องงอแง กวนเรา เขาจะงอแงแล้วเขาจะกวนเรามาก เขาหิวเขาอะเนาะ เขาก็ต้องส่งสัญญาณแหละ น้ำมันเยิ้มเลยอะ ปกติผัดกะเพราปอจะไม่ใส่น้ำมันเยอะขนาดนี้นะเนี่ย วันนี้มือหนักไปหน่อย ไม่เป็นไร วันเดียว กินไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเขี่ยไปตักน้ำมันทิ้งเอาทีหลังก็ได้ เป็นเมนูเร่งด่วนของเรา ปลาหมึกนี่ก็ซื้อมาแช่ตู้ไว้เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย ลืมทำกิน โอ้ย พริกหอมแล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลย หั่นชิ้นใหญ่ๆเน้นๆไปเลยค่ะปลาหมึก ปลาหมึกอันเนี้ยตั้งใจว่าจะซื้อมาลวกแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด กะว่าจะมากินเล่น เอามาลวกกินเล่นอ่ะ แต่ทีนี้มันไม่มีเวลาทำ พอผ่านไปหลายวันแล้วก็เลยเอามาผัดกะเพราดีกว่า ดีกว่าโยนทิ้ง เพราะมันยังไม่เสียกินได้ กินได้ เรากินได้ <laughs> เราสายประหยัดกินอยู่บ้านๆอยู่แล้ว ไฟเหมือนไม่ค่อยแรงเลยอะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะส่วนเพื่อนใหม่รบกวนดูคลิปให้ถึง5นาทีก่อนแล้วค่อย คอมเมนต์ค่อยกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่มีผลเสียทีหลังเนาะเรารู้กันอยู่แล้วเนาะใน สำหรับคนที่ทำ YouTube ด้วยกันนะคะ แล้วปอก็จะสำหรับเพื่อนใหม่ที่มาติดตามเดี๋ยวปอก็จะกลับไปหาเช่นกันนะคะทุกคน ไปช้าหน่อยนะคะแต่ไปชัวร์ค่ะ อันนี้เริ่มปรุงรสเลยค่ะปอจะเหยาะน้ำตาลไปหน่อย ใส่รสดีไปนิดนึงปอจะไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะเพราะว่าในรสดีอ่ะเขา มีผงชูรสอยู่แล้ว ใส่ซอสปรุงรสไปหน่อย โหน้ำเยิ้มเลยอะ น้ำเยอะมาก ไม่เป็นไรเอาไว้คลุกข้าวก็ได้อร่อยดี บางผัดกะเพราบางคนเขาก็จะไม่ใส่น้ำมันหอยนะ แต่ว่า พอใส่หน่อย <laughs> เพิ่มความมั่นใจอีกนิดให้มัน รสชาติมันแบบ แน่นๆ แน่นๆแน่นๆ อันนี้ผัดกะเพราหรือต้มเนี่ย เหมือนต้มปลาหมึกเลย <laughs> เหมือนแกงเลยอะ ขอชิมหน่อย เติมน้ำปลาอีกนิดนึงก็พอละ เพราะเดี๋ยวไปกินกับข้าวมันก็จาง ทำกับข้าวนี่ต้องทำไปบ่นไปเนาะถึงจะอร่อย ถ้ายืนทำเงียบๆนี่มันมีความรู้สึกว่ามัน ไม่แซ่บไม่นัว เสร็จแล้วใส่กะเพราลงไปจ้ากะเพรานี่ไปเก็บมาจากในป่ากล้วย ขึ้นเองตามธรรมชาติ ใส่กะเพราแล้วพอจะปิดแก๊สเลย กะเพรานี่เขาขึ้นเองตามธรรมชาตินะปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่น้ำก็อาศัยจากน้ำฝน พูดง่ายๆคือเขาหากินเองโตเองอะไรเองเขาอะ <laughs> ไม่ได้ไปใส่ใจไม่ได้ไปใส่ปุ๋ยไม่ได้ไปรดน้ำอะไรสักอย่าง เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพรา ง่ายๆ แซ่บๆ ไปจ้าทุกคน ไปกินข้าวกันค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน มาค่ะเพื่อนๆทุกคน มากินผัดกะเพราปลาหมึก ในยามฝนตก ตอนนี้ฝนตกลงมาแรงมากค่ะ เสียงดังมากมาก ผัดกะเพราวันนี้ใส่น้ำมันเยอะไปหน่อยค่ะ มือหนักไปหน่อย มัวแต่เมาส์มอยอยู่ แต่ไม่เป็นไร <laughs> กินไปก่อนวันเดียว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปนี้มาแบบสั้นๆและเร่งด่วนและรวดเร็วมาก สวัสดีค่ะ